วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เดินมาถึงทางตันอีกครั้งหนึ่ง หลังการเปิดตัว ว่ามาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติ ตั้งแต่ 23 ธันวาคม 2565 พลเอกประยุทธ์และสมุนบริวารก็คิดว่ากระแสจะพุ่งปี๊ด คือพุ่งขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วกลายเป็นว่าพุ่งปี๊ดแต่ว่าปี๊ดลง เรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นการจับอธิบดีกรมอุทยานซึ่งใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์ ยิ่ง สะสมความไม่น่าเชื่อถือ สะสมความน่ารังเกียจ ให้กับเครือข่ายของพลเอกประยุทธ์มาก จนกระทั่งไม่มีทางแล้ว จึงเหลือวิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือการปรับคณะรัฐมนตรี ตอนนี้สมุนบริวารที่แวดล้อมพลเอกประยุทธ์เนี่ย ยื่นเงื่อนไขต่อพลเอกประยุทธ์ว่า ถ้ารวมไทยสร้างชาติต้องการจะได้สสเกิน 25 คนจะต้องปรับคณะรัฐมนตรี จะต้องเอาพลเอกอนุพงศ์ออกจาก รัฐมนตรีมหาดไทย เอาสุชาติชมกลิ่นเอาชัชวาลคงอุดมหรือชัดเตาปูนสองคนนี้เข้ามานั่งในกระทรวงมหาดไทยกำกับดูแลกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นสร้างอิทธิพลต่อไปยังอบต. 6,000 อบต. 900 กว่าเทศบาลและ 76 อบจ.เพื่อให้คนเหล่านั้นหาเสียงให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติ แล้วก็ต้องปรับ เอารัฐมนตรีอาคมรัฐมนตรีคลังนี่ออกไป เอาดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีนี่มานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพื่อที่จะซื้อความเชื่อถือ ทางด้านเศรษฐกิจ ให้พลเอกประยุทธ์มีความน่าเชื่อถือให้รวมไทยสร้างชาติมีความน่าเชื่อถือ ถ้าไม่ปรับคณะรัฐมนตรี2ตำแหน่งนี้ เชื่อขนมกินได้เลยครับ อย่าว่าแต่25เสียงเลย จะถึง20เสียงหรือเปล่ายังไม่รู้ประยุทธ์ก็จะกลายเป็นบุคคลที่ไม่มีคุณสมบัติเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ต้องรอนะครับว่าประยุทธ์เนี่ย จะเอาตามที่ลูกสมุนบริวารกำลังกดดันให้ปรับครม.หรือไม่ หรือนาทีทองที่ประยุทธ์จะแก้วิกฤตทางการเมืองของตนเองมาถึงแล้วแต่นาทีทองนี้จะหลุดมือไปโดยการไม่ทำอะไรเลยและเดินหน้าไปสู่ความพ่ายแพ้และล้มเหลว อีกไม่กี่วันครับ ประยุทธ์ก็จะให้คำตอบว่าจะกล้าปรับครม.หรือไม่กล้าปรับครม.